มื้อค่ำค่ะ มื้อเย็น ดินเนอร์ของคนป่วย กินโจ๊กนะคะ โจ๊กเปล่าๆใส่เกลือ ซื้อโจ๊กเปล่าๆจากร้าน เหยาะแม็กกี้หน่อยแล้วกัน นิดเดียว หอมๆ ก็จะเป็นข้าวโจ๊กใส่น้ำซุป ร้อนๆ เป่าก่อน เป่าก่อน อืม ก่อนจะเติมต้องชิมนะคะ เพราะว่าเขาใส่เกลือเกลือ ก่อยๆมาแล้วในน้ำซุป